มึงอ่ะ <laughs> อย่างนี้ถูกป่ะแย่คำว่าใครบอกอ่ะมันรู้แล้วใครบอกแล้ว
เล่นดีมาก เล่นดีมาก
หูแดงแล้วอ่ะ
อุ้ยหูแดงจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่รู้ไม่กี่
กำกับดีมาก
เมื่อกี้ด่าอยู่หยก
กำกับดีมาก
เมื่อกี้ด่าอยู่หยกงานเข้าอะไรเนี่ย
ใส่อะไรเข้ม อะไรอ่ะเจ็บแผลเหรอ
แอปเดียวแบบพี่เปรี้ยวแน่เลย
แอปอันไหน
แอปอะไรเหรอ
พี่หนิงเป็นอะไรอ่ะ นี่ก็ต้องให้อีกแล้วอ่ะ
ฉันร้องไห้ฉันปลื้มลูกชายฉันหล่อหล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวัน
ช่างภาพ ช่างภาพในงานเหรอครับวันนี้
ครับผม เป็นทุกอย่างครับเป็นทุกอย่าง
ดีใส่สูทด้วย
จับมาแล้วจริงแล้ว
เป็นไรหรอ เป็นไรหรอ เป็นไรอ่ะนั่งหัวเราะคนเดียว
หนูดูเขาแกล้งคนอยู่
ฮะ
หนูดูเขาแกล้งคนอยู่
ตัวร้อนป่ะ
ทำไม
ไม่เป็นไรใช่ป่ะ
ปกติ
เป้มันจริงๆ มุกดาจะหันหน้ามาทางนี้หันหน้า เนี่ย นะอันนี้นะเหมือนเดิมอ่ะตาแดงๆร้องไห้ร้องไห้อยู่อ่ะนะอยู่เรานั่งไม่ได้แล้วอ่ะจังหวะตรงเนี้ยไอ้ นี่เวลามันปอบใช่ป่ะ5 4 3 2เห็นเขาร้องไห้อยู่นะไม่หนูต้องอยู่ฝั่งนู้นหนูอยู่ฝั่งตรงข้าม หน้าฝั่งนั้นแทนรับหน้ามุกร้องไห้อยู่นะตาแดงๆอยู่แล้วตัดเนี่ยเห็นตรงหน้าใช่ป่ะพี่ไม่กล้าใจเย็นนะคะ ปอบเลยอ่ะ